ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเป็นการร่วมมือระหว่างมันดีกับ Very Great เนาะ วี จี เลย
ใช่ครับเป็นการร่วมมือกันแล้วก็แบบร่วมกับทางแบบว่า Very Great นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็จะมีเนาะ Punk Spy ด้วยครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์แล้วก็ร่วมด้วยกับทางช่องวันด้วยนะครับแล้วก็ทางเมเจอร์ด้วยครับ
ค่ะทำไมถึงหยิบเรื่องนี้มาทำเป็นหนัง
ครับโดยส่วนตัวแล้วจริงๆอ่ะเรื่องเรื่องเนี้ยครับเป็นเรื่องที่ครับผมส่วนตัวแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบว่าทุกคนอ่ะรอคอยมากๆที่จะให้ซี-นุนิวเล่นนะครับตั้งแต่แบบสมัยช่วงที่เอ่อตอนนิ่งเฮียจบไปคนก็จะ
อืม
request อยากได้เรื่องนี้แบบให้น้องเล่นต่ออะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะความรู้สึกเราคือว่าอ่าเรามีเรามี plan อยู่แล้วว่าเราจะทำเรื่องไหนต่อเนาะพอเราได้คุยกันอย่างเงี้ยครับทีนี้พอเราได้ได้ได้พูดคุยกับพี่ส้มเนาะของทาง Very Great นะครับว่าแบบมีโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่จะทำร่วมกับเมเจอร์เราก็เลยคิดว่าเรื่องไหนที่เหมาะสมนะครับแล้วก็วนมาตรงนี้ที่เราก็ไปนั่งอ่านแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับบทแล้วก็รู้สึกว่าตรง character กับน้องมากๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกแนวหนึ่งที่น้องๆไม่เคยได้เล่นเราไม่เคยได้ทำเพราะเกี่ยวกับภาพยนตร์สยองขวัญด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจก็เลยหยิบมาทำก็คุยกับนักเขียนว่าเราจะปรับจากนิยายที่ยาวๆมาเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ยังไงซึ่งนักเขียนเราก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าเขาจะร่วมเขียนเป็นบทภาพยนตร์ด้วยนะครับ
ถามพี่ส้มเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อก็จริงๆดีใจที่ได้ร่วมร่วมงานกับทางทาง partner ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง Mandee Work ทางฝั่งช่องวันหรือทางฝั่งของเอ่อเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ก็ตามอะนะคะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้มันมันมากกว่าการที่แบบทุกคนจะได้ดูภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เราอาจจะได้ใกล้ชิดกับน้องๆมากขึ้นอันนี้อาจจะลองติดตามในเอ่อเขาเรียกว่าแผนการโปรโมทอีกทีหนึ่งว่าน้องๆจะไปปรากฏตัวหรือไปทำกิจกรรมพิเศษกับแฟนคลับที่อยากได้ดูน้องในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้ฝากติดตาม ค่ะเราจะพาน้องไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะพาไปได้
อ่ากับกับทาง อ่ากับทางช่องวันเองค่ะก็มาร่วมด้วย
ค่ะจริงจริงๆแล้วทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะร่วมงานกับทางทางบ้าน Mandee Work แล้วก็บ้าน Very Great มาหลายโปรเจกต์แล้วก็ครั้งนี้จะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของของทั้งสองบ้านนะคะก็ยินดีมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ได้ชักชวนเรานะคะเข้ามาเป็น Media Partner แล้วก็ยินดีที่จะทำพาภาพยนตร์เรื่องนี้ไปให้ไกลที่สุด
อ่าตัวเอกของเรื่องมาค่ะซี-นุนิวรู้สึกยังไงบ้างคะเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยทั้งคู่
โอ้โฮ อ้าว <chuckles> ครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูกับเฮียเลยครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รับโปรเจกต์นี้ครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับทางเมเจอร์กับทางช่องวันด้วยครับฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
พี่ซีล่ะคะร่วมงานกับน้องอีกอีกแล้ว
ใช่ครับผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอมาถึงวันบวงสรวงก็แบบว่ารู้สึกกดดันเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าทุกคนแบบว่าตามอ่านเยอะด้วยใช่เออนิยายนิยายนิยายตามอ่านเยอะด้วยครับผมก็จะทำให้เต็มที่เพราะเป็น
นิยายนิยาย
บทที่แบบว่าท้าทายเหมือนกันที่เรายังไม่เคยเล่นเหมือนกัน
อย่างอันนี้มันเป็นแนวสยองขวัญความน่ากลัวมันจะขนาดไหนคะพี่ออฟปกติเห็นแบบสองคนนี้เขาแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่าง
อ๋อ
ผมว่าผมว่าความรักชนะความสยองขวัญแน่นอนครับผม
เงี้ย
เอ้ยเยี่ยม
ก็คิดว่าน่าจะมี
เยี่ยม
เขาเรียกว่าผมว่าทุกคนเห็นในเวอร์ชั่นที่หวานๆมาเยอะแล้วสำหรับซีนุนิวเนาะรอบนี้ก็ต้องสะพรึงกันหน่อยนะฮะต้องมีอะไรที่มันมากกว่าเดิมนะ
มันหวานใช่
ขอเล่นเป็นผีพี่เอาขอเล่น
ครับแต่ว่า
หนูเป็นผี
เป็นผี เอาเป็นผีคู่เลยเหรอหนู
หนูเป็นผีเอง
แย่งกันเป็นผีแล้ว
ยังจะเป็นผีแล้วงงนะฮะ
ตอนแรกจะแต่งหน้าผีมาแล้วครับแต่เปลี่ยนใจ
อันนี้เตรียมเปิดกล้องเมื่อไหร่คะ
ครับ โอ้ ก็บอกบอกเลยไหมฮะเอา
บอกเลย
บอกเลยเหรอ <laughs> เร็วๆนี้ละกันแต่จริงๆจะบอกว่ามันมีการ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
แบบว่าเตรียมการคุยบทอะไรเรียบร้อยคือบทเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับก็จะเหลือลง
ใช่ค่ะ
detail เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวน้องจะต้องไปเรียน acting เพิ่มอีกนิดนึงเพื่อเพื่อเข้าถึงบทนะครับแล้วก็ทางฝั่ง production ทางฝั่ง Very Great ก็จะทำการบ้านกันมากขึ้นแล้วก็ ไม่ไม่นานเกินรอแน่นอนเดี๋ยวยังไม่สามารถบอกได้ว่าช่วงไหนแต่คิดว่าทุกคนน่าจะตกใจ
แต่เห็นว่าจะแบบเออ
ใช่ค่ะคือสะพรึงค่ะ
<laughs> สะพรึง
ปีหน้าปีหกสิบหกใช่ไหมคะ
ปีนี้ปีนี้
ปีนี้ครับ
เอาปีนี้เอ้ยปีนี้หกหกใช่ใช่
ปีนี้หกหกใช่
ใช่ปีนี้เลย
งั้นแสดงว่าต้องรีบรีบรีบเร่งเลย
ใช่ครับเพราะว่ามีการแบบเตรียมการอะไรกันไว้แบบพอสมควรแล้วครับก็ รอนิดนึงครับผม
อ่ะฝากฝากเลยค่ะฝาก
อ่ะ
ให้หนู
ฝาก
ฝาก
ฝากให้หนูฝาก
ให้หนูฝากก่อน
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูกับเฮียด้วยนะครับแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆด้วยครับเรื่องดับแสงรวีครับก็ เป็นภาพยนตร์ที่คิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขที่ได้ดูไปด้วยกันนะครับ
ครับผมพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดความสามารถนะครับผมก็ฝากพี่พระเพลิงกับน้องระวีด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจครับฝาก support ด้วยครับ
ค่ะเตรียมเตรียมกิจกรรมด้วยค่ะเห็นเมื่อกี้คุณส้มบอกมีกิจกรรม
ใช่ครับมีมีกิจกรรมแน่นอน
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมพิเศษสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เยอะมากๆค่ะอยากให้รอติดตามทางช่องทางของ partner นะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะมีกิจกรรม Exclusive ยังไงบ้างนะครับบอกได้เลยว่า Exclusive แน่นอนแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็แน่นอนเนาะฉายทั่ว
ประเทศประเทศและประเทศอื
ประเทศ และประเทศอื่นๆด้วยไม่ใช่ถ่ายแค่ใน
่นๆต่างประเทศด้วย
ตอนนี้
ประเทศไทย
เตรียมไว้กี่ประเทศแล้วคะที่เราที่ออกไป
ตอนนี้ก็ก็เนาะพอสมควรอยู่ครับ
ควรใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอถึงวันที่พร้อมเบ็ดเสร็จเมื่อไหร่ก็คงน่าจะแถลงอีกทีนึงครับผม
พี่ออฟมีอะไรหนักใจไหมคะคู่นี้ก็คือแบบว่าอยู่ด้วยกันก็ไม่น่าหนักใจแล้วมีเรื่องไหนที่หนักใจไหมคะพี่ออฟ
ครับ ก็ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า เขาได้เล่นในบทบาทแบบ แบบเขาเรียกว่าเยอะพอสมควรหมายถึงว่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับเขาเรียกว่า love line เนาะ
ค่ะ
รอบนี้จะ love line ยังไงให้แตกต่างจากที่ผ่านมาแล้วก็รวมถึงแบบแน่นอนว่าภาพยนตร์สยองขวัญอะมันยากอย่างอย่างแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามีแบบผู้กำกับมือดีเนาะพี่พี่บัณฑิตทองดีนะครับเขาก็กำกับหนังสยองขวัญมาพอสมควรดังนั้นน่ะคิดว่าน้องก็น้องๆก็จะได้เรียนรู้จากพี่ออสด้วยแล้วก็ทางพวกเราทุกคนน่าจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกใหม่สำหรับแฟนคลับน้องหรือว่าคนที่ติดตามภาพยนตร์ไทยน่าจะเห็นในมุมมองที่แปลกใหม่ครับผม
พี่ออฟ ค่ะ
ครับฝากด้วยครับทั่วประเทศนะครับ
ต่อเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ